นาฬิกาไซโก้ไขลาน นาฬิกาไซโก้ไขลาน รุ่นนี้จะเป็นไซ SEIKOSHA นะครับ เขียนว่า SEIKOSHA ก็เป็นนาฬิกาของไซโก้นั่นแหละครับแต่รุ่นเก่าๆไขลานรุ่นนี้จะเป็น SEIKOSHA ครับ จะมาทำการถอดแล้วล้างเครื่องกันครับ ก่อนอื่นนะครับ การถอด ต้องเอาเม็ดมะยมออกก่อนครับ ไขเม็ดมะยม ตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับขันเกลียวออกมาสามรอบครับ สองรอบสามรอบครับสามรอบ แล้วค่อยๆดึงเม็ดมะยมออกมาครับ เมื่อดึงเม็ดมะยมออกมารุ่นนี้จะเป็น ฝางัดนะครับ ด้านนี้ด้านหลังนี่เอาออกเอาเครื่องออกไม่ได้นะครับต้องเอาออกด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นฝาที่เราจะต้องงัดครับ งัดตรงนี้นะครับ ค่อยๆงัดนะครับอย่าให้โดน อย่าให้ ที่งัดเลื้อยเข้าไปโดนหน้าปัดนะครับ เราใส่เม็ดมะยมคาไว้ก่อนครับ แล้วทำการถอดน็อตออกครับ ถอดเข็มออกซะก่อนครับ จับเข็มออกครับ พร้อมๆกันทั้งสามเข็มครับ แล้วในกรณีจะถอดหน้าปัดออกนะครับ หมุนน็อตข้างๆนี้นะครับข้างละตัวครับแล้วหันเอาหน้าปัดออกได้เลยครับ ทุกครั้งในการจะถอดเครื่องนะครับปล่อยลานออกซะก่อนนะครับหมุนลานดูนะครับตัวไหนกลับมาล็อกลาน จับลานไว้ครับ จับตัวล็อกก็อย่าให้กลับมาล็อกครับแล้วค่อยๆปล่อยคลายลานออกนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ อย่าปล่อยพรวดนะครับ ปล่อยพรวดพลาด ลานด้านในอาจจะขาดได้นะครับ หรืออาจจะกลับมากระแทกตัวจับหักได้ครับ แล้วทำการถอดน็อตออกทุกตัวครับ หมุนน็อตออกทุกตัวแล้วนำตัวจักรมาล้าง ถึงขั้นตอนนี้นะครับ กลัวจะจำไม่ได้นะครับถ่ายรูปไว้ก่อนครับหนึ่งหนึ่งรูปครับ แล้วนำตัวจักรทุกตัวมาทำความสะอาดแล้วหยอดน้ำมันให้เรียบร้อยครับ ทำความสะอาดล้างตัวจักรเรียบร้อยแล้ว แล้วหยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจักรเหล็กมาวางลงก่อนครับ ตัวจักรเหล็กนะครับใส่ลงในตำแหน่งนี้ครับสอดอยู่ใต้แผ่น ครับ แล้ววางด้วยจักรตัวที่สองครับ จักรตัวที่สองด้านยาวลงครับ แล้วตามด้วยจักรวินาทีครับ นาฬิกาไขลานรุ่นนี้มีจักรหลักๆอยู่แค่สามตัวตัวนี้ครับ คือที่บอกว่าหลักๆนี่หมายความว่าเป็นหลักสำคัญนะครับที่ทุกคนจะต้อง ประกอบสามตัวนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับประกอบสามตัวนี้ได้แล้ว ทุกอย่างครับประกอบคอม้าแกนใหญ่ก็จะทำไปตามไป เมื่อจักรวางจากสามตัวและกระปุกลานลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็นำแผ่นทับลานนะครับแผ่นทับ ทับตัวจักรนะครับ วางลงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วจัดตัวจักรให้เข้าตำแหน่งนะครับตอนนี้เราวางมาเฉยๆเลยยังไม่เข้านะครับล่างบนนะครับ เนี่ยบางรุ่นจะเข้าง่ายครับ รุ่นนี้นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วเราแตะแต่ละตัวเนี่ยมันจะเข้า ตึ๊บกึบกึบล่างบนเรียบร้อยเลยครับเข้าเองโดย ง่ายครับไม่ไม่ได้ยุ่งยากครับ จัดตำแหน่งให้ถูกต้องก็จะเข้าได้ทันทีครับ แล้วขันน็อต บังคับเป็นหนึ่งตัวก่อนครับ ขันน็อตบังคับเป็นหนึ่งตัว แล้วนำ แผ่นพับกระปุกลานครับ มาวางไว้ครับแล้วใส่น็อต ไว้อีกหนึ่งตัวครับ ขันน็อต ยึดให้ ให้แน่นไว้ก่อนครับหนึ่งตัว แล้วเมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยเราค่อยมาขัน ขวดน็อตแต่ละตัวครับขันให้ ให้ครบทุกตัวครับ ครับเมื่อใส่แผ่นพับกระปุกลงไปแล้วก็ใส่จานบนกระปุกครับ ใส่จานบนกระปุกวาง วางให้ตรงช่อง หัวหัวสี่เหลี่ยมครับวางให้ลงนะครับ วางให้ตรงเหลี่ยมครับ ครับถ้าลองไขลานดูนะครับ ไขลานถ้าหมุนได้แบบนี้นะครับเนี่ยตัวจักรทุกตัวจะพอเราหมุนลานไปครับจักรทุกตัวจะวิ่งได้ทันทีครับ เมื่อจักรทุกตัวหมุนได้ทุกทันทีนะครับก็ วางไปด้วยคอม้าครับ คอม้าวางตำแหน่งนี้ครับให้ลงครับ ให้ลงรูทับทิมสีแดงตรงนี้นะครับ พอลงรูแล้วก็ วางแผ่นทับคอม้าครับ วางแผ่นทับคอม้าลงไปเนี่ย เราก็ต้องจัดคอม้า ให้เข้าที่นะครับ เนี่ยวางลงไปเข้าที่ดีแล้วก็จัดคอม้าก่อนครับ ให้ลงตำแหน่งนะครับ บางรุ่นจะวางเข้าตำแหน่งง่ายครับอันนี้เข้าแล้วครับเนี่ย เมื่อเข้าตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตครับ ตรงนี้จะมีน็อตสองตัวครับ ไขน็อตสองตัวบังคับไว้ครับ ไขน็อตสองตัวบังคับไว้ได้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็ไขลานดูก่อนนะครับ สองสามรอบครับ แล้วลองดูเพียร์ คอม้าดูนะครับถ้าดีดดีแล้วอย่างนี้นะครับ ผลักไปเบาๆครับจะดีดไปเองครับ เมื่อดีดไปเองได้อย่างนี้แล้วก็ เอาจักรกอกมาใส่ได้เลยครับจักรกอก จักรกอกคือตัวนี้ครับ จะมีทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับทับทิมนี้ ตรงปลายนี่จะเห็นทับทิมแดงๆนะครับ อยู่ในจานทับทิมนะครับ เราวางคว่ำลงไปนะครับแล้วสอดทับทิม ให้ลง เข้าง่ามคอม้าครับสอดทับทิมให้เข้าง่ามคอม้า ถ้าเข้าง่ามคอม้าดีนะครับ ตัวจักรขอกตัวนี้ทำงานเองได้เลยนะครับ นี่ครับจะหมุนเองครับแบบนี้นะครับ จะดีดไปเองโดยคอม้าจะถีบ จะถีบให้ให้จักรขอกตัวนี้ หมุนไปครับ คอม้าก็ได้แรงดันแรงดันจากจักรเหล็กนะครับ จักรเหล็ก จะดันให้คอม้า โยกมาถีบ จักรขอกตัวนี้นะครับ เมื่อจักรกอกเข้าตำแหน่งนี้เรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตตรวจน็อตให้ครบทุกตัวนะครับการที่จะหัดถอดทำนาฬิกานะครับควรจะหัดที่นาฬิกาไขลานก่อนครับ ตัวจักรจะมีไม่เยอะไม่มากมายเกินไปนะครับจนเราทำให้เรางงนะครับ ถ้าเรามาฝึกทีเดียวที่นาฬิกา automatic ตัวจักรมันจะเยอะมากครับแล้วเราทำให้เรางงได้ครับ อันนี้เรามาฝึกที่นาฬิกาไขลานอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวจักรจะมีน้อยครับมันจะทำให้เราเนี่ย ทำได้สะดวกและไม่งงไม่งงต่อการ ประกอบครับ ก่อนนี้ที่เราจะมาฝึกทำนาฬิกาเนี่ยแล้วก็ฝึกตัวนาฬิกาไขลานอย่างเงี้ยมาก่อนครับ อาจารย์ของเราก็จะสอนให้เรา ฝึกตั้งแต่เริ่มต้นครับ เริ่มต้นกับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาไขลานนะครับ มีตัวจักรหลักๆอยู่แค่สองสามตัวอย่างนี้แหละครับ มันทำให้เราไม่ไม่ไม่งงนะครับ ถ้าตัวจักรมีน้อยยิ่งทำให้เราเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวอยากถ้าตัวจักรเยอะๆนะครับ ก็ ทำไปทำมาก็จะงงนะครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จ ครับพิธี คลิปนี้นะครับ จบคลิปนี้ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีคลิปใหม่ๆมาสอนให้ทุกท่าน ได้ทำตามและฝึกฝน ให้คล่องแคล่วต่อไปครับ สวัสดีนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ คลิปหน้าจะมีนาฬิกาใหม่ๆมาสอนกันอีกครับ